ไปที่นี้ สบายดีมันนี่ก็ฮักกะสิขึ้นป่านะ ขึ้นป่ากับ มาต้นแน่แล้วก็บ่พัดแน่บ่เกตแน่แล้วก็ หัวหน้าดอนแน่นภัสทองสาแน่ได้ไปมันแต่เฮากับ ขี่รถไถไปก่อนมันก็ถือว่าสี่คนมีต้นพร้อม ทางมาเฮากับมาครบเลย มันไปนำหัวหน้าดอนเด้กับไปนำ เขา บ่สอนสาวๆมาเฮานะ มันว่าเฮาไปป่าเด้มันก็ไปหาเฮาหาเฮาตะป่าเพิ่นได้ มานี่ได้ แต่เฮาเมื่อบ้านนะมันนะ มันนี่ มันหัก ตัวนึงมา เมื่อวานนี่มาเฮานะ มันก็สิป่าก็สิขึ้นป่านำมันก็สิมานมาขึ้นป่านะ เฮาก็สิเอาไปพักก่อน เอาพักกำฮอก่อน เก็บไปพัก ผักกำฮอผักกำเปหอมเปเขาเอิ้นนะ เฮาเอิ้นผักกำฮออันนี้นะ เอิ้นบ่คือกันนะ หอมเปแน่ผักกำฮอแน่ สองซื้อผักอันนี้ แต่มันงามได้ใบมันใหญ่มันดีนะเฮาปลูกอยู่ให้อยู่สูง ไปพักกะ มันเป็นน้ำพุนเด้ เฮาบ่ได้ซื้อ สบายเฮาปลูกเอาเองเฮา มีผักกะเพราพร้อม เฮาก็มาเก็บผักกะเพรา กินกับเด้ กับลาบกับก้อยตัวนี้นะ กินกับลาบกับก้อยก็แซ่บ ผักกะเพรา ก้อยหนัง โอ้ฝนก็ตกตลอดพวกเดียวละ อยู่ให้อยู่สวนครับแต่ว่ามันลายนะผักกะเพราครับปูนี่ เราต้องเอาละลาย เธอมีแนวเราได้เด้ เราได้ก็ครับ ห่อคักกินเนาะ แซ่บ ห่อผัดหนังเนาะ หนังกะเพรามันแฮม นะ พอแล้วนะทำไม่ได้ ไปในกระมังแค่ดอก อ่ะพี่น้องทางอยู่ฝั่งไทยก็ สู้รบสงครามก็เฮือตลอดปลอดภัย เอฟ ซี เฮาทางอยู่ฝั่งไทยก็ บ่ก็สู้รบก็ บ่เจ็บบ่เป็น เออมีคำของศักดิ์สิทธิ์พระที่ศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เอฟ ซี ของเฮา โอ้เฮาก็เป็นโฮกมาใหญ่ เอฟ ซี เฮาอยู่ฝั่งไทยได้ของสู้รบเด้ สู้รบกับเขมร โอ้โหฝนก็ตกในติดนี่ เอาน้ำพันแดงนี่ น้ำมีลายไปแล้วเนาะ น้ำมันลงเลย
ตัวจะทำให้โหดนะ
อืม ไปทางขวางอ่ะ
ตามครับเลย
เออวันนี้หามบ่หามขึ้นบ่
ยากละยากละไปละ ไปเลยไปเลย ตามไม่ได้เลยตรงนี้นะ ตามคือแค่นี้
เออ ไปทางขวางละ
ไปเลย
เออ ได้จะคอยลง นอนนะ นี่ก็ ก่อนเคยเคยพักเคยอยู่ ถอยก้นเข้ามานี่ ฮอนบรรจุมันเศร้าอะไร โอ้ยฝนก็ตกตลอดเม็ดมือเลยฝนตกไม่นะ ก็ต้องโตห้ากับเปะอะไร <laughs> ถอยพี่แม่พี่แล้วมันถือไปยางพี่
ไปเยอะ
พี่
ไม่เห็นอุ้ยเท่ได้เลยวะ
ยางยากอะ ไปดวนเบิ่ง หมูนี่ หมูติงกุดนี่ล่ะ บ่อนเขาอยู่นี่นะ หมูว่างเขานำนี่ เขานำมาปะนี่มันเจ็บแล้วหมูนะ สงสัยมันถือเหี้ยวเขา แล้วมึงขอจะมานำอีกมื้อนี้ล่ะแต่ฝนตกห่ำ มันลึบห้อยมันเด็กเขามันเลยไปได้นำต้องเอาสีมา หาสวานหา หมูแถวนี้มันลายเด้ ดึงดึงทิ้ง
เพ่งว่า โซ่ผู้ไม้มาติ
เออมาดังไพ่ก่อน โอ้ฝนก็ตก บ่ยากบ่เศร้าทั้งเม็ดมือเลยมันนี่ เริ่มหากินได้นี่ ตกตลอดนี่ พลาดระยะเลย ตก หาลัดเล่นกับ บ่ได้มันนี่
ว่า นี่เขาจะมีไก่ ไก่ยังไม่
เอาเลย
ว่าเพิ่งเหี้ยเขาลายมีเท่า
เออหมูมันเขาห้ามแหวลายที่แถวนี้ มันนึง ได้ไปเลิกหมูถึงจุด
ว้าว
มันนี่ก็เฮาก็ไป หาการนะทีมงานเฮาก็ไปละ เฮาก็ไปหลัง ฝนก็ยังมันเยอะทันจ้าตกได้ยังตกอยู่ฝนนะ แต่มันตกบ่แห้ง ข้างฝนก็ตกเยอะๆอยู่ได้ เฮ้ย หาอยู่หากินกันยากนะ หาการหาเงินกัน ผมก็ตกไว้อยู่ไปเศร้านะ เฮาก็ได้ไปได้ ถ้าเฮาบ่ไปพัดบ่ได้แนวกินนะ เฮาก็ต้องไป เออ เลือดแนวเขาต้นได้บ่ ดมกลิ่นนะ นั่น โอ้ดมกลิ่นนะ โอ้เขาต้นได้เห็นบ่ มาเฮาก็ดมได้ เขาหมูต้นไปก่อนนี่เขาบ่เกต ตามทางนะ ดมนะ มาให้มันไปกินนะ อะไรมาขึ้นนะ มันใส่เม่นเราเนี่ย มันหาทางเฮาได้ เขาทำได้ มีทำได้ โอ้มาเฮา โอ้มาได้แล้ว ใส่ให้ทำ มาเป็นเฮาละโอ้ ให้ทำเลย ไป ทำเลย โอ้ทำง่ายอยู่ได้ มาเฮาไปเลย มันหาทางเฮาเลยแต่มันมีน้ำเด้ ในพวก มาลัดหาทางเฮาอยู่ มันมีทางเฮาเด้ มาเฮานะ โอ้มันมีน้ำเลยเดี๋ยวไปหัว ทำนะ น้ำไหลเด้ แต่มันอยู่ในนี่ มันแต่ว่าอยู่ในถ้ำมัน มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะ แล้วมัน มาแล้วคุณ เกี่ยวคุยแล้ว เกี่ยวคุยแล้ว เสียงมาหลายก็สุดเสียงนะ โอ้เสียงมันเห่ากัน โอ้ ใส่เฮาทำเลย เฮามีทางเฮาไปเด้ เฮ้ย ดังได้มันมันนี่ ฝนกระตกมันนี่ กำลังพามานะ สงสัยมันเฮาทำล่ะเฮา เฮาไปมันมีทางเฮาไปเด้ มันหกเด้ไปตามดงนี่นะ เอากระทามันนี่ มันสิ่งดีนะ อันนี้ครับเรามาสบอนนะ มาแล้วถึงงานนี่ โอ้ นอนรับได้หัวหน้าหัวหน้า ได้ยังหัวหน้า
พอยัง
อืม
ยังจาน
มาบ่ มาได้ยังโอ้ ผู้ใดใดนกขวาเดิงนี่
ต้น
ต้นบ่ โอ้ นกขวาเดิงนะเป็นใดใด ตอนนี้เราก็ มาเสีย นำบักพรสิก่อน แจ้งแล้วก็มื้อเช้ายังไปใหม่ หาลัดเช้า ทางทีมงานก็นอนไม่ได้ได
จะได้พอยัง
ฮะ
พอ
พอเมนตัวหนึ่งบ่ได้
มาได้นะ
เออ มาเมื่อไหร่
ป่าชื่อไว้เราหัน
ตามดงอะไรจงใช้เฮาทำมาจากเมนนะ